สวัสดีค่ะมื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแต่เช้าค่ะยามเช้าฝนลงเม็ดโปะแปะโปะแปะ อากาศเย็นยามมื้อเช้าเดี๋ยว เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวกินมื้อนี้สิ เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ วันนี้วันดีฝนตกแต่เช้าเลย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไอ้อิดแล้วเฮ็ดกับข้าวเฮาเฮ็ดหยังบ่ สวัสดีค่ะอิดพุ่นน่ะสวัสดียามเช้าโอ้ลมเย็นคัก
สวัสดีครับ
มีเฮ็ดหยังกินนี่พอครัวนะพี่น้อง
โมโหกันครับ ลวกผัก
<laughs> ลวกผัก สิว่าฮู้คือกันครับว่าซั่นเมื่อกี้เห็นไอ้อิดแล้วเอาผักโหมที่เฮาไปเก็บมาเมื่อวานค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิคั่วพริกตำแจ่ว แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าแซ่บๆกับผักโหมเนาะ กับบักมะระ นี่ก็พี่น้องผักโหมที่เฮาเก็บมาเมื่อวานเนาะ ไปเก็บได้ป่าข้าวโพดเก็บมาจากบ้านน้องคลอค่ะพี่น้อง นี่อ่อนๆเลย ยึดแล้วล้างเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ต้มผักหอมลวกผักหอม
ใส่ค่ะ
พริกก็สิหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่สิคั่วบักพริก ตำป่น ป่นบักแข้งเนาะพี่น้อง ได้บักมะระที่เฮาเก็บมาเมื่อวานค่ะพี่น้องเอ้ย สิเอาอันนี้คุณยายเราสิกินสดเนาะค่ะ กินสดกับแจ่วปลาร้าเฮา แต่ว่ามื้อนี้ไอ้อิดเลาสิป่นบักแข้งค่ะพี่น้อง ป่นบักแข้งบักมะเขือพวงหรือว่าบักแข้งบ้านเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเด็ดให้ไอ้อิดเลาป่น ดาสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะวันนี้
ทำอะไรคะ
ทำกับข้าวให้แม่กินค่ะนี
อ๋อ
่
เก่งมากเลยวันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ทำกับข้าวให้แม่กินให้พ่อด้วย
ให้พ่อด้วย
ห้ามใหญ่กันนะ
อ๋อห้ามแย่งกันนะพะนะวะ
ใช่
<laughs> แกะบักแข้งใส่ ถ้วยคนอยู่พี่น้อง ตื่นมาแต่เช้าก็สิซอยเด็ดแบบนี้ อากาศดีๆ
ดูป้าป้า
<laughs>
ผมก็ของยังพูดเยอะ
แม่มาเล่นของแม่นะ เก็บใส่เด็กใส่ของหนูบ่ต้องใส่ของแม่ มันสิกระเด็นเข้าตาแม่ตำพริกอยู่ อืม
หนูสิหนูใหญ่ หนูจะช่วยหนูจะไป ทำไมนั่นแต่หนูไว้มะนาว ใส่ไม่ได้เลย
สิป่นบักแข้งพะนะ ป่น มะเขือพวงบักแข้งบักเขือพวง ป่นถ้วยน้อยๆพอ น้อยๆเข้มๆ <laughs>
อาดาทำอะไร อาดาทำอะไรจ๊ะ จะปลูก
กินนะ
มาให้
ป่นบักแข้งพี่น้อง เรียบร้อย อันนั้นไหม เกลือบักแข้งคือกันนั่นแหละ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องชุบ บักแข้งบัก มะเขือพวงเฮาเนาะพี่น้อง มาค่ะกินข้าวเช้านำกันค่ะ หมูทอด กับข้าวเฮาก็ส่ำนี้พี่น้องมื้อเช้าเนาะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำ
สวัสดีครับมาเด้อ
สวัสดีครับขอนำกันเด้อครับ
เนี่ย สุดยอดเลยนี่เลย
คุณน่ะ อีทว่าแซ่บค่ะพี่น้อง
อืม จะลองดูว่าเขาว่าบ่แซ่บ
สวัสดีค่ะ ซุปบักแข้ง ซุปบักแข้งป่นบักแข้ง
แก้วบ่แข็ง ซุปบ่
เออ
ข้าวขอว่ามันแก้วบ่แข็ง
ป่นซุป
ลองมึงครับ
เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง
ปน
ป่นบ่
ต้องปนมาแข้งครับว่าซุปบักแข้งบ่ถือ
บ่ ปัจจุบันคือซุปบักเขือแหม
บ่แม่นมันคนละอย่าง
ครั้งแรกในชีวิตข่อยเด้อพี่น้องผม
นี่แหละสุดยอดจังเลย
บ่เคยเห็นจักเที่ย อร่อย แต่ก่อนลองกินเบิ่งเป็นไง
ใส่ปลาร้าอะไรเป็นยังไง
ก่อนกินแล้วแต่ว่าก่อนเราก็กินบ่มีกิน นะก่อน มันไม่มีกินนี่ก่อนไม่กินยังบ่กิน มาลาขี้นก มื้อนี้อั่น คุณยายเลามีอีเวนต์พี่น้องเลยบ่ได้มากินข้าวนำทางบ้านเพิ่นอั่น เพิ่นเลี้ยงพาข้าวลูกหลานเพิ่นมากรุงเทพเนาะ ก็เลย เอิ้นไปกินข้าวนำลูกนำหลาน มากินบักมะระเลยบ่ทันได้กิน พุ่นล่ะยามกลางวันพุ่นล่ะ
ผู้ใดมา
มันเขาบักโล
บ่
เห็นพื้นดิน
อืม
คือบ่เห็นรถเลย
เห็นนั่น พอเขาบอกว่า ผู้เฒ่าที่หัวงอกๆไหม มันบ่ผู้ชายเออนั่นล่ะ
แม่น
เดี๋ยวขึ้นมานำบักโล แต่ว่าโลเห็นอยู่
หัวงอกก็แม่นอุ้ยพึ่งแม่นบ่
เออก็แม่นล่ะแต่พอเขาบอกไปบ่แม่นปู่อีเพิ่ง
จำชื่อแม่นบ่ได้แม่ผัวไอ้พึ่ง
มันสิค่อย
อืม
ผักขม ผักโหมงามเนาะ
เข้ากันเข้ากันขนาด
เป็นแต่มาแต่บ้านน้องเขารอมาว่านพี่น้อง มันอ่อน คือนางมันจะเล็ดโตนเหรอบ่เนี่ย
ตัวน้อยกว่าเขากัน
นางเฮ็ดตาปิบๆอยู่ยามมึงหาผู้นั้นผู้นี้อยู่ มื้อนี้อากาศเย็นไปนอนไปเขาไปนอนหมดหรอก รุ่นอยู่ว่าสิตกบ่ฝนมื้อเช้านี่ <laughs> มีเสียงฟ้าร้องอึมๆนะ แล้วก็สิมืดๆอยู่ ตกมาพอให้เย็นอยู่น้อยๆ มื้อคืนนั่น FC เพิ่นมาคอมเมนต์นั่นคลิปอันหน่อไม้ไฟอยู่ เพิ่นว่าบ่ไปหา เพิ่นไปหาเห็ดบ่เพิ่นว่าเห็ดออก แต่บ่รู้เพิ่นอยู่ทางใด ในบ้านเราทางออกนะ
ไอ้ดอกอยู่สุรินทร์ครับ อยู่ อั่น อุบล
อืม
เราก็บ่รู้ป่านำ
อืม